อ่ะโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมในวันนี้ก็มาอยู่ใน map เก้าสิบเก้า nights in the forest นั่นเองนะครับผมหรือ เก้าสิบเก้า คืนในป่านั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมผมก็จะมาแจกในส่วนของสคริปต์ทำไก่ตันนะครับทุกคนก็คือ ยี่สิบ นาทีนะครับผมเราจะได้ ห้า เพชรนั่นเองนะครับพอเราได้ ห้า เพชรแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะทำการรีตัวนะครับและมันก็จะเริ่มใหม่ให้เรานั่นเองนะครับทุกคนบอกเลยนะว่าเราสามารถ เอ เอฟ เค ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับหลักการทำงานของสคริปต์ตัวนี้ก็คือมันจะทำการก่อฟืนนะครับผมล่า monster นะครับพอมาถึง day ที่ห้านะครับผมหรือวันที่ห้าเนี่ยนะครับผมมันจะทำการฆ่า monster นะครับผมแล้วก็เปิดหีบให้เรานั่นเองนะครับพอเราได้ ห้า เพชรเสร็จแล้วมันจะทำการรีตัวนะครับผมแล้วก็เริ่มเกมให้เราใหม่นั่นเองนะครับซึ่งสคริปต์ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมี key นั่นเองนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีสอนหา key นั่นเองนะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูก่อนว่าสคริปต์ตัวนี้เนี่ยมันทำงานยังไงนะผมก็เอาสคริปต์ไปวางนะผมแล้วก็ run ไปได้เลยนะครับมันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับผมท่านผู้ชมสามารถกดปิดได้นะครับผมตรงโค้ด ยู ไอ นั่นเองนะครับในตอนนี้เนี่ยนะครับผมวันที่หนึ่งนะครับผมมันก็จะทำการก่อไฟให้เรานั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับผมก่อไฟจน level max เลยนั่นเองนะครับทุกคนนี่มันก็จะไปหาพวกฟืนพวกอะไรเนี่ยนะครับผมมาใส่ที่กองไฟแบบนี้ให้เรานั่นเองนะครับทุกคนหลังจากที่มันก่อฟืนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะบินขึ้นมาอยู่บนฟ้าแบบนี้นะครับผมเพื่อทำการฆ่า werewolf นั่นเองนะครับผมหรือเจ้าหมาป่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็จะ warp เข้ามาที่ที่ใดที่หนึ่งนะครับผมก็คือปราสาทตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อหลบหนีพวก monster อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมไปถึงวันที่สี่ถึงวันที่ห้าเลยนั่นเองนะครับทุกคน อ่าโอเคนะครับผมในตอนนี้นะครับผมก็มาถึง day ที่ห้าหรือวันที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะบินขึ้นมาบนฟ้าแบบนี้นะครับแล้วอีกสักพักนึงเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะไปทำการฆ่า monster นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะไปเปิดกล่องได้เพชรมานั่นเองนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูแบบยาวๆเลยนั่นเองนะครับว่ามันจะทำยังไงนั่นเองนะครับทุกคน อ่าโอเคนะทุกคนในตอนนี้นะครับผมมันก็ทำการเคลียร์มอนเสร็จแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมันจะทำการไปเปิดกล่องเพชรให้เราแบบนี้เลยนะทุกคนปุ๊บนะครับผมเก็บเพชรเสร็จปุ๊บฆ่าตัวตายนะครับผมแล้วก็ทำการเริ่มเกมใหม่ให้เรานั่นเองนะครับทุกคนแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำในส่วนของ run auto ไว้เนี่ยนะครับผมเราก็คือเราต้อง run สคริปต์ใหม่ตลอดเวลานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะสอนท่านผู้ชมทำ run auto ละกันนะครับทุกคน ซึ่งวิธีการ run auto นะครับผมผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมใช้เป็นแอปนี้เลยนะครับผม File Manager นั่นเองนะทุกคนสามารถโหลดได้จาก Play Store เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็ท่านผู้ชมทำการกดติดตั้งได้เลยนั่นเองนะครับเมื่อท่านผู้ชมดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมให้ท่านผู้ชมทำการกดเข้าไปนะครับผมอ่าแล้วก็กดไปที่ next next อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กดไปที่ allow หรืออนุญาตนะครับผมในการเข้าถึงไฟล์นะครับกดอนุญาตไปนะครับผมพอท่านผู้ชมมาถึงหน้านี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ main storage นะครับแล้วก็ไปเลื่อนหาตัวรันที่ท่านผู้ชมใช้นะครับซึ่งผมใช้เป็นตัวรัน Delta นะครับก็ทำการกดเข้าไปที่ไฟล์ตัวรัน Delta นะครับแล้วก็จะมีอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมไฟล์ auto execute นะครับให้ท่านผู้ชมกดเข้าไป มันก็จะเป็นไฟล์ empty แบบนี้นะครับผมก็คือในไฟล์เนี่ยจะไม่มีอะไรนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่รูปบวกมุมขวาบนนะครับกดไปที่ new นะครับผมแล้วก็ new file นะครับหลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็กดไปที่จุด txt นั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยนะครับตั้งชื่ออะไรก็ได้นะผมแต่คำลงท้ายเนี่ยนะครับผมต้องเป็นจุด txt แบบนี้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่โอเคนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่ไฟล์ที่เราเพิ่งสร้างมานะครับมันก็จะพิมพ์ได้แบบนี้นะครับทุกคนก็ให้ท่านผู้ชมนำสคริปต์ที่ผมแจกไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยมาวางในไฟล์แบบนี้นะครับแล้วก็กดไปที่เซฟมุมขวาบนนะครับผมนี่นะผมเพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับในส่วนของการทำรัน auto นั่นเองนะครับอ่าหลังจากนั้นก็ลองกลับเข้าตัวรันดูนะครับผมอ่านี่นะครับทุกคนพอเวลาเราเริ่มเกมใหม่เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะทำการรันสคริปต์ให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมเราก็จะสามารถรันสคริปต์ได้ทั้งวันทั้งคืนนะผม เอ เอฟ เค ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนั่นเองนะครับแบบไม่ต้องอยู่จอนะครับผมมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนั่นเองนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรจะโกงนะครับผมแล้วก็โคตรจะดีเลยนะครับสำหรับสคริปต์ของค่ายนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวต่อมานะผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการหาคีย์กันเลยละกันนะครับผม อ่าโอเคนะครับก็ในส่วนของวิธีการหาคีย์สคริปต์นะครับผมเมื่อท่านผู้ชมรันสคริปต์มามันก็จะมี key system ขึ้นมาแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ปุ่มสีฟ้า get key ได้เลยนั่นเองนะครับมันก็จะทำการ copy link ให้เรานะครับผมหลังจากนั้นก็ออกจากตัวรันนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome แบบนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมนำลิงก์มาวางในช่อง search ด้านบนนะครับผมแล้วก็กด enter search ไปได้เลยนะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมกดไปที่ติ๊กตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บแบบนี้นะให้ท่านผู้ชมรอนับถอยหลังห้าวินะครับผมแล้วก็จะมีปุ่มสีขาวขึ้นมาแบบนี้กดเข้าไปถ้ามันเด้งไปแท็บอื่นไปว่าโฆษณากดปิดไปแล้วก็กดไปใหม่นะครับทุกคนแล้วมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้า Walk in แบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับพอมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมียืนยันว่าคุณเป็นมนุษย์นะผมกดติ๊กไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเลขนับถอยหลังอยู่สิบวินะผมให้ท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็กดไปที่ปุ่มสีขาวนะผม continue with ad นั่นเองนะครับนี่นะครับผมหลังจากนั้นก็เลื่อนลงไปข้างล่างใหม่นะครับผมกดไปที่ปุ่มสีเขียวใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นหลอดนะครับผมรอให้หลอดตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือรอให้หลอดเนี่ยนะครับผมมันโหลดจนเต็มหลอดนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อหลอดดาวน์โหลดมันเต็มแล้วเนี่ยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะผมด้านล่างสุดนะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะมีภารกิจให้เราทำนะครับผมเราก็สามารถกดปุ่มสีเขียว accept ไปได้เลยนะครับภารกิจของมันก็คือติดตั้ง พี ดี เอฟ Editor นะครับผมก็กดไปที่ปุ่มสีเขียวติดตั้งได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่เพิ่มในโคมนะครับผมแล้วก็เพิ่มส่วนขยายนั่นเองนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมเพิ่มส่วนขยายเสร็จแล้วนะครับผมกลับไปที่หน้าแท็บเดิมนะครับมันก็จะเป็นติ๊กถูกแบบนี้นะครับทุกคนก็ให้ท่านผู้ชมกลับไปที่แท็บเดิมนะครับแล้วก็กดนำส่วนขยายออกได้เลยนะครับก็คือเราออกไปได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นมาแท็บเดิมนะครับผมกดไปที่ปุ่มสีเขียวนะครับเนี่ยมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับผมหลังจากที่ท่านผู้ชมทำภารกิจเสร็จแล้วนะมันก็เขียน create your key นะครับก็ท่านผู้ชมกดไปที่ปุ่มสีขาว continue ได้เลยนะก็ถ้าเด้งไปแท็บอื่นก็ปิดไปแล้วก็กดไปใหม่นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นคีย์ของเรานะผมคีย์ของเราก็จะขึ้นมาตรงนี้กด copy นะครับผมแล้วก็กลับไปที่ในส่วนของสคริปต์นะผมเอาคีย์นะผมมาวางในช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ปุ่มสีเขียวเช็คคีย์นะครับนี่นะทุกคนเพียงแค่นี้นะครับเราก็จะสามารถเล่นสคริปต์ได้แล้วนะครับคีย์หนึ่งนะครับผมก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะทุกคนพอมันคีย์หมดเนี่ยนะผมเราก็ต้องหาใหม่นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของวิธีการหาคีย์นั่นเองนะครับผมแล้วก็จากคลิปนี้นะผมจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับผมฝากทุกชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับจากคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ